ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
น้องขาพี่ขอน้ำผลไม้ดีโดรสส้มหนึ่งขวด
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ อ้าว นี่ทามี มานั่งร้องไห้คนเดียวอยู่ทำไมเนี่ย
ฉันนะก็อยากจะร้องไห้หลายคนหรอกแต่ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนร้องไห้เลยเนี่ย
นี่ตลกละ ตกลงมาร้องไห้ทำไมเนี่ยฮะจะบอกไหมเนี่ย
ก็ทะเลาะกับแฟนนะสิ ฉันก็แค่ต้องการคนดูแลไม่ใช่บอกว่า เทคแคร์ แล้วก็ไม่สนใจ
นี่ใครไม่สนใจก็อย่าไปแคร์ใครไม่ดูแลก็อย่าไปจำเอ๊ะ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 
ก็แค่เด็กขี้แงไม่ต้องมาแคร์เขาก็ได้ปะ
สำคัญหรือไม่สำคัญมันดูที่การกระทำไม่ใช่คำพูดป่ะเอ๊ะ
ปากบอกว่าไม่เป็นไรแต่หัวใจอ่ะฉันพังยับเยิน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนสิ
โอ้ยนี่ฉันคิดก่อนมาปลอบกันไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้คิดไม่ออกเลยนี่ฉันไปกินน้ำผลไม้ดีโดที่บ้านดีกว่าให้สดชื่นหวานหวาน
มีไม่กี่คนหรอกที่จะดูออกว่าเราไม่โอเค ได้หมดถ้าสดชื่น
อยากสดชื่นเหรอคะคุณพี่ ดื่มน้ำผลไม้ดีโดสิคะ สดชื่นสะใจว้าบว้าบ
เฮ้ยงั้นเอามาสิบลังเลยค่ะ
เอาไปกินเหรอคะ
เอาไปขายต่อ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ